สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับฟ้าอีกแล้วนะคะ กับ Skyseefahh วันนี้นะคะฟ้าก็จะมาแชร์วิดีโอนะคะที่ฟ้าเคยทำไว้เมื่อ สี่ถึงห้า ปีก่อนนะคะ เมื่อตอนที่สมัยจะไปประเทศอเมริกานะคะ ก็อยากจะบอกว่าวิดีโอนี้นะคะ เป็นวิดีโอที่ได้รับอนุญาตจากคุณครูแล้วก็น้องๆทุกคนนะคะ คือฟ้าขออนุญาตทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ และด้วยความที่เรานะคะก็เคยดูวิดีโอของคนอื่นมาเยอะแล้วนะคะ และวิดีโอนี้นะคะก็ทำให้ฟ้าได้มาถึงในจุดนี้ทุกวันนี้นะคะ ก็อยากจะลงไว้เพื่อเป็นแนวทางสำหรับใครที่กำลังจะเริ่มทำวิดีโอแนะนำตัว อยากให้วิดีโอนี้เป็นแนวทางแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆน้องๆทุกคนเลยนะคะ วิดีโอนี้จะบอกว่าคือตามคำขอนะคะ ก็คือมีทาง host family แล้วก็เพื่อนของเราเนี่ยแหละค่ะ บอกว่าให้เอาลง เพราะว่าเขาบอกว่ามันดีอยากให้คนรุ่นหลังอ่ะได้ดูเป็นตัวอย่างบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็คุณครูแล้วก็เด็กๆที่เราฟิล์มไว้เมื่อนานมาแล้วป่านนี้น้องๆคือโตกันหมดแล้วนะคะ ทุกคนก็คือเออในเมื่อมันมีประโยชน์เราก็ไม่อยากจะเก็บไว้คนเดียวนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ต้องการจะคัดลอกหรือเอ่อดัดแปลงให้เป็นฉบับของตัวเองก็ยินดีเลยนะคะ ขอให้ทุกคนทำตามฝันให้สำเร็จนะคะ สู้ๆค่ะ ที่สำคัญจะบอกว่าวิดีโอนี้นะคะ เป็นวิดีโอที่เปลี่ยนชีวิต ถ้าดูแล้วอ่ะไม่ match ให้ไปให้ไปทำใหม่นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่นะคะ แล้วก็ขอให้ได้ match กันทุกคนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ Hello dear host family. My name is สีฟ้ารุ่ง but you can call me ฟ้า I am twenty-three years old. I am from สมุทรปราการ is near Bangkok in Thailand.
I graduated Science Bachelor's degree from Kasetsart University in Faculty of Agriculture. I study about plant, insect, and animal. There are five people in my family. They are kind-hearted, my father, my mother, my older brother, my younger brother, and myself. Why I want to be an au pair?
Because I love children. I would get to know American culture, lifestyle, childcare style, and I would like to improve my English skill.
In my free times, I like to create art and craft, singing and listening song, exercising with my friends, ride bicycle, snorkeling, hiking, play with plays, volunteer, and driving, and traveling with my family and my friends.
My personality.
Fa is really so nice person. It's a pleasure to know her. She's like so cute girl. She's good at communicating with kids. She likes them very, very much. And you know, I guess this girl is really polite, humble, and open-minded. Fa, keep it up.
Fa is flexible, flexible, and
She is hardworking, smart, and quick
adaptable.
She is friendly, mature and cheerful.
learning.
My childcare experience. I am volunteer at Prangtip Kindergarten School and Prangtip Daycare. For three months, I have taken care of seventy-nine children ranging from four months up to three years old.
Close, open, close and open, close, open. Yay, open.
Clap your hands. My major duty was help teachers in meal times, bath time, nap time, and lesson time, such as telling stories and engaging in play times. And I am assistant teacher to E P K one A, take care twenty children in class.
Thank you for watching my video. I hope you like my video and I will have a chance to become your new family member. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Every day I will remind you, oh, fire what we're made of when we are taught to have our friends in need. You can count on me like one, two, three, I be there.
จบไปแล้วนะคะกับวิดีโอของเราก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ ก็วิดีโอนี้นะคะจะเห็นได้ว่าเรานะคะก็จะทำเป็น step step นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยตอนนั้นอ่ะเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย เน้นนะคะ ไม่ได้เลย และเราก็ใช้วิธีการท่องสคริปต์ค่ะทุกคนท่องสคริปต์เลยจริงๆ เหมือนแบบคิดไว้ก่อนในหัวแล้วว่า step นี้ step นี้เราจะทำแบบไหนบ้าง เราพูดไม่เก่งโอเค เราเป็นคนชอบทำเราจะใช้วิดีโอที่สื่อว่าเออเราทำอะไรมาบ้างนะคะ ก็คือก็คือเราจะฟิล์มจะจะถ่ายวิดีโอไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าแบบ step แรกนะคะ ก็จะเห็นว่า เราก็จะทำการแนะนำตัว แล้วก็ว่าเราเป็นใครเรียนอะไรจบอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ เอ่อไม่ว่าเราจะจบสาขาอะไรหรืออาชีพอะไรนะคะ ถ้าเรามีใจและมุ่งมั่นจริงๆ เราว่ายังไงอะ host family ก็ต้องเห็นว่าเรามีความตั้งใจและเขาอะคนที่มองเห็นเขาก็จะอยากให้เราอะไปดูแลลูกเขานะคะ จากวิดีโอนะคะก็จะเห็นว่าเราเป็นคนขี้อายนะคะทุกคน เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนพูดไม่เก่ง และยิ่งตอนนั้นภาษาอังกฤษไม่ได้ เราก็จะใช้วิธีการท่องสคริปต์ค่ะ หลังจากที่เราเขียนเป็น step แล้วก็ทำวิดีโอเรียบร้อยแล้วเราก็จะเป็นท่องฝึกท่องสคริปต์และเราก็ต้องมีถ่ายตัวเองบ้างนะคะ เราก็ให้น้องชายเราถ่ายให้ แล้วก็ท่องสคริปต์ไปเลยค่ะ พูดเล็กๆน้อยๆว่าเออเราก็พูดเองนะ เราก็พูดได้นะ อะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อให้เขาเห็นว่าเราพูดได้ อันนี้จะบอกเป็นวิธีที่แบบเหมือนลักไก่ แต่ว่าคือเรามีความตั้งใจจริงๆอะค่ะทุกคน เราก็อยากจะทำตามฝันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ลุยค่ะ ทุกคนทำได้ มันมันจะต้องเป็นไปได้ค่ะ step ต่อไปนะคะ ใช้วิธีการอัดถ่ายวิดีโอมาเยอะๆ แล้วก็มาพูดค่ะอัดเสียงใส่ในวิดีโอที่เราถ่ายมานะคะ แล้วก็จะบรรยายเป็นการบรรยายมากกว่า และการบรรยายเนี้ยเราก็จะเขียนมาเป็นสคริปต์ไว้ก่อนว่าเออเราเราได้ทำอะไรมาบ้าง เพราะว่าภาษาอังกฤษด้วยความที่ภาษาอังกฤษเราไม่ดีเราก็จะเขียนแล้วก็ตรวจไว้นะคะ แล้วอ่า step ต่อไปนะคะ เราจะใช้วิธีการพูดรับรองตัวเองนะคะ เราจะไม่พูดว่าเราเป็นคนอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ เราก็จะหาวิธีการให้คนอื่นมารับรองให้ค่ะ อย่างในคลิปก็จะเห็นว่าเป็นอาจารย์แล้วก็เป็นคุณครูพี่เลี้ยงต่างๆนะคะ ที่เขาที่เราได้ร่วมงานกับเขา เราก็วอนขอให้เขาช่วย confirm ได้ไหมช่วยแบบรับรองว่าเราเป็นคนแบบนี้แบบนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะได้มีหลักฐานแล้วก็น่าเชื่อถือว่าเราไม่ได้พูดว่าเราเป็นคนอย่างนู้นอย่างนี้เองนะคะแต่สำหรับใครที่เขามีวิธีการในการพูดให้ตัวเองน่าเชื่อถือก็สามารถใช้วิธีการของตัวเองได้ค่ะนี้เราก็จะมาบอกในส่วนของเรานะคะ เพื่อเพื่อเป็นแนวทางค่ะ แล้วก็เพื่อให้คนที่อยากมีฝันแล้วก็ได้ทำตามความฝันของตัวเองต่อไปนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เรามั่นใจนะคะว่าทุกคนน่ะทำได้แน่นอนทุกอย่างนะคะ ก็คือต้องเริ่มต้นจากการลงมือทำนะคะ แล้วก็ลุยค่ะ เหมือนเราอะเราไม่ได้จะเห็นว่าภาษาอังกฤษเราก็คือแย่มาก แย่แบบแย่แบบแย่อะแย่แบบแย่แบบชนิดที่ว่า brother อะทุกคนคือพูดแบบ my brother อะ <laughs> คือไม่แบบ my brother อะไรแบบแบบนี้ไม่มี เพราะว่าเราเป็นเด็กบ้านนอกบ้านนอกคนนึงนะคะ ที่แบบฝึกด้วยตัวเองทั้งนั้นนะคะ ขนาดเรียนมหาลัยเราสอบตกแล้วตกอีกเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ไม่เคยที่จะย่อท้อนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนนะคะ สู้ๆแล้วก็มุ่งตามความฝันของตัวเองต่อไปนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะ เราเชื่อว่า host family ส่วนใหญ่นะคะ เขาก็จะตัดสินใจเลือกจากคลิปวิดีโอเนี่ยแหละค่ะ จริงๆทุกคนเพราะว่าเราออนไลน์อ่ะแล้ว host แบบต้องการแบบต้องการเราเยอะมาก ซึ่งเราก็แบบฮะตกใจแต่ว่าเนี่ยแหละมันคือรางวัลที่เราได้รับมาทั้งหมดหลังจากที่เราทุ่มเทมาแสนนานนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ มันเป็นผลพลอยได้ทำไปเถอะค่ะ ลงมือทำแล้วก็ทำให้เต็มที่ตั้งใจทำให้มันแบบสุดๆ โอเค แล้วก็หวังว่าวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้เอาไปเป็นแนวทางสำหรับคลิปนี้นะคะ ฟ้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่ฟ้าจะอัปเดตมาเรื่อยๆด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย